เราจะพามาดูเรื่องราวของสสพรรคประชาชนนะฮะสสสหัสวัตรคุ้มคงนะฮะ
อืม
ก็เป็นสสนะครับ จากจังหวัดชลบุรีพรรคประชาชนนะฮะ
อืม
โพสต์เดือดก่อนหน้านี้นะครับถึงรัฐบาลที่ปล่อยให้กองทัพสื่อสารนะฮะ โดยระบุว่าสิ่งแรกที่ถูกฆ่าในสงครามคือความจริงและทหารไทยแม่งทำแบบนี้ตลอดในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาสถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่ว่ากองทัพส้นนี่ จะไม่ใช้โอกาสนี้สร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง อย่าเชื่อทุกอย่างที่ออกมาจากกองทัพ แม้ว่าโพสต์นี้ครับจะเห็นเฉพาะเพื่อนเท่านั้นนะฮะแต่มีการ capture และมาเผยแพร่ออกสู่สาธารณะจนโดนทัวร์ลงในที่สุดนะฮะ แต่
อืม
สสเนมนะฮะคุณศาสวัตรก็ได้ลบโพสต์นะครับแล้วก็ลงโพสต์ขอโทษเอาไว้นะครับ จากกรณีความเห็นใน Facebook ส่วนตัวของผมต่อกรณีไทยกัมพูชาผมขอสื่อสารกับพี่น้องประชาชนดังนี้ครับ หนึ่ง ผมขอโทษสำหรับข้อความที่มีการใช้ภาษารุนแรงและไม่เหมาะสม ซึ่งบั่นทอนกำลังใจของทหารที่ปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงชีวิตหน้างานเพื่อปกป้องประชาชนด้วยมาตรการอย่างเหมาะสมภายใต้สิทธิอันชอบธรรมในการป้องกันตัวเองจากการรุกรานและการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของฝ่ายกัมพูชา
อืม
สอง ผมมีเจตนาที่อยากเห็นการสื่อสารของรัฐบาลที่ชัดเจนรวดเร็วและเป็นเอกภาพเพื่อลดความวิตกกังวลของประชาชนจำนวนมากและเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลที่แม่นยำและมีการบูรณาการข้อเท็จจริงและความเห็นที่ถูกรายงานจากทุกหน่วยงานทั้งกองทัพและหน่วยงานพลเรือน
อืม
อืม
สาม ผมยืนยัน ว่าผมมีเจตนาอันบริสุทธิ์ที่อยากจะเห็นรัฐบาลสื่อสารกับพี่น้องประชาชนให้เข้าใจและสามารถรับมือกับสถานการณ์วิกฤตนี้ได้อย่างทันท่วงทีผมไม่ได้มีเจตนาจะสร้างความเกลียดชังหรือสร้างความขัดแย้งใดๆเพิ่มเติมและขอสนับสนุนรัฐบาลและกองทัพในการดำเนินการเพื่อยุติความสูญเสียรักษาความปลอดภัยของประชาชนและบรรลุเป้าหมายในการกลับสู่สถานการณ์ปกติโดยเร็วที่สุด ผมน้อมรับทุกข้อทักท้วงและทุกความเห็นจากประชาชนและพร้อมรับผิดชอบต่อกระบวนการการตรวจสอบภายในและคำตักเตือนของพรรค
อืม
ผมขอโทษประชาชนที่ผิดหวังในการแสดงออกของผมในครั้งนี้และจะนำทุกความเห็นมาพัฒนาการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ต่อไปในฐานะผู้แทนราษฎร
อืม
แต่เข้าใจนะเข้าใจแหละว่าช่วงนี้มันเดือดเดือดกันอยู่แล้วก็
อืม
คือแก
การ action จากรัฐบาลเนี่ย
คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเราเจ็บมาเยอะกับการรัฐประหารแล้ว
อืม
อืม
เขาก็เลยอยากจะบอกว่าเออ รัฐบาลอ่ะ ควรออก take action ได้แล้ว อันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างนะ take action ได้แล้วอย่าให้ทหาร take action อย่างเดียวคือเราควรมีหน้าที่สั่งการเขาบ้างไม่ใช่เขาสั่งการกับลูกน้องของเขาอย่างเดียวไม่
อืม
ครับ
อย่างนั้นอ่ะมันจะเกิดการแบบว่า มันจะทำให้ทหารน่ะดูใหญ่กว่ารัฐบาลเมื่อทหารใหญ่กว่ารัฐบาลรัฐประหารมาแน่
อืม
อ่า ครับ
ฉะนั้นอ่ะเขาเลยพยายามป้องกันเรื่องนี้อยู่แต่ ไม่ควรแต่ก็ผิดตรงที่เขาอ่ะไม่ควรเอาสำเนียงแบบเนี้ยลงมาในสื่อสาธารณะ
อืม
ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นส่วนตัวก็ตามนะ
เขา อืมเขาควรที่จะใช้คำพูดที่ดีกว่านี้
อืม
อืม
มากกว่าอย่างเช่นอ่ะง่ายๆเราดูง่ายๆเลยจานเจตจานเจตคือป้องคือไม่เอาอยู่แล้วรัฐประหารแ
อ่ะ อ่ะ
ครับ
ต่แค่บอกว่าแต่แค่โพสต์กับกับหลายๆคนว่าใช่ทหารเป็นป้องกันประเทศไม่ใช่รัฐประหารแค่เลย
อืม
แกพูดแค่นี้เลยทุกอย่างจบทุกอย่างจะแบบโอเค
อืม
คนที่ถูกคอมเมนต์ไปหรือว่าถูกแชร์แล้วก็แกโพสต์ไปเนี่ยจะฟังหรือไม่ฟังก็แล้วแต่ดุลยพินิจและสมองที่มีอยู่เท่านั้น
อืม เออ แต่จริงๆแล้วอ่ะการจะโพสต์อะไรลงไปอ่ะ อย่าลืมนะว่าคุณเป็นตัวแทนของพรรค คุณ คุณ
อ่าเป็น
ตัว
มีสังกัดพรรค
ตัวแทนของประชาชนเป็นสภาผู้แทนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ตัวแทนของ ของเขตแล้ว
เออ คุณ แล้วคุณมีพรรคอยู่ด้วยอ่ะ เพราะถ้าคุณสื่อสารออกมาแล้วมันไม่พอทำให้ประชาชนไม่พอใจอ่ะ
อืม
คุณทำพรรคเสียด้วยนะ
อืม
อืม
เออ
แค่แค่พรรคฝ่ายค้านอ่ะยังดูเดือดขนาดนี้เนี่ยแล้วลองดูถ้าแสดงความเห็นในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลอ่ะและหรือพรรครัฐบาลก็ตาม
เออ อืม
ถ้าถ้าความเห็นมันออกมาอย่างเงี้ยผมว่าเดือดนะเดือดแบบ
อืม
อืม
ที่สุดเลยแหละ
เออ นะครับ
เพราะฉะนั้นตำแหน่งในทางการเมืองเนี่ยแต่การทำการเมืองเนี่ยมันถึงต้องระมัดระวัง
อืม
เพราะมันอ่อนไหวง่าย
ใช่ โดย
ใช่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสื่อสารถึงประชาชนเนี่ย มันก็ต้องคิดอย่างรอบคอบอ่ะ ก่อนที่จะโพสต์ลงไป ถึงแม้จะส่วนตัวก็ตามอ่ะ
อืม
แต่อย่าลืมว่ามีคนแคปทันอเมริกาเยอะมาก
ครับ
อืม
อืม มีคนแคปทันเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่างถึงที่สุดเลย
อืม
นะครับ ไม่ ไม่ว่าใครจะพรรคไหนนะ ต่อให้ขอโทษแล้วอะ มันฝังใจคนไปแล้วอะ
อืม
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 แต่
และมันพร้อมจะกลับมาได้นะ
อืม แล้ว เราทำได้แค่ยอมรับมันอะ
อืม
แล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ
อืม
อืม
เราถึงบอกไงว่า
อืม
เราถึงบอกท้ายรายการทุกครั้งไงว่าเสพโซเชียลสติและพยายามอย่าทำให้ตัวเองเป็นเรื่อง
ใช่
เพราะถ้าทำให้ตัวเองเป็นเรื่องปั๊บเนี่ยมันจะเรื่องยาวเลย
อ่า
ใช่
พอลงปั๊บทัวร์ลงยาวเลยนะจริงอ่ะไม่
นั่นแหละผมเลยบอก
อ่า
ผมก็เลยบอก
ไม่ไม่ใช่แค่สสรู้ไหมนะประชาชนทั่วไปก็โดน
ใช่
อืม
ด้วย
อืม
คือตอนเนี้ยอย่างที่บอกไปอ่ะเราต้องเราเสพสื่ออย่างมีสติอย่างที่บอกไปผมอะมีอารมณ์รุนแรงใช่แต่ผมอะพยายามจะเก็บไว้ก่อนพอแบบว่าตั้งสติแล้วค่อยแบบว่าพิจารณาว่าสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เรารู้มันคอนทราสต์กันตรงไหน
อืม อืม
อืม
แล้วก็ไม่บอกเขานะเราก็ไม่บอกเขาเราก็ปล่อยเขาไป
อืม
เพราะบอกไปเพราะบอกไปเขาก็แคปทันอเมริกาอยู่ดี
เออ
แล้วก็ปล่อยเรื่อง ไม่ว่าเราจะพูดดีแค่ไหนก็ตามแต่เขาจะปล่อยในกลุ่มของเขา
อืม
อะไรประมาณนี้
ครับ แต่ให้แต่ในฐานะที่เขาเป็นสส เดี๋ยวมันก็
ไม่ควรทำ
ใช่ มันไม่ควรทำอยู่แล้ว แต่ที่ผมจะบอกก็คือ เดี๋ยวมันก็จะแสดงผลในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนี่แหละ
ครับ
ใช่
อืม
คือมันอาจจะโดนใจวัยรุ่นนะเอาจริงอ่ะ
มา
เข้าใจเลยวัยรุ่นบางคนคือแบบ วัยรุ่นยุคใหม่อ่ะ คนที่ อ่าเมื่อสี่ปีที่แล้วไม่สามารถเลือกตั้งได้
อืม เอ้ย เอ้ย
อาจจะอาจจะได้ใจ
แต่แต่แต่ผมเห็นว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่ไปทางไม่เห็นด้วยนะฮะ
อืม
อืม
เออ นะ ก็ นั่นแหละครับ เสพโซเชียลจะมีสติจริง
มันเลย เป็นอาจจะไง
ๆอ่ะ อาจจะไม่เห็นด้วย
ครับ
อืม